สิ่งที่จะถ่ายทอดกับพวกเราทุกคนในวันนี้ นั่นก็คือ เป็นความต่อเนื่องจากสิ่งที่ผมแบ่งปันต่อจากนี้แล้ว เชื่อว่า ในควันหลงจากตอนที่สองเนี่ย คงจะรู้อยู่แล้วว่าชะตากรรมมันเป็นอย่างไร หลังจากที่ถึงวันสุดท้ายของคอร์ส Setting Goal Innovative Coaching บรรลุเป้าหมายด้วยนวัตกรรมการโค้ช ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหลือวันสุดท้ายแล้ว ในช่วงปี สองห้าห้าเก้า เนี่ย ตอนที่ผมอ่ะ ได้ศึกษาการโค้ชแต่ยังไม่จริงจังเท่าตอนนั้น เราได้รู้เบื้องต้นเอง และเรา ได้มีโอกาสเรียน เอ็ม เอ็ม ไอ อีกด้วย เอ็ม เอ็ม ไอ เนี่ย มันคือสัมมนา The Millionaire Mind Intensive ซึ่งผมพูดไปเมื่อตอนที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว ไปหาดูกันได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากนั้นเนี่ย ก็เข้าสู่วันสุดท้ายของสัมมนา เป็นคอร์สของเอ่อ Setting Goal นั่นแหละ ที่มาจาก ไอ ซี เอฟ ร่วมร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มันเป็นวันสุดท้ายพอดีนะ เข้าช่วงสอบนี่ เราก็เลยกดดันว่า เฮ้ย กูจะทำได้ไหม เฮ้ย ฉันจะผ่านหรือเปล่า เฮ้ย ฉันจะได้ใบไหมอะไรเนี่ย มันมีความกังวลอยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย ถ้าใครสังเกตนะ ใน จากวันนั้นถึงวันนี้ถือว่าถือว่าตลกมากนะ ความเดินตอนที่แล้วที่ผมพูดในเรื่องของเครื่องมือเนี่ย นอกเหนือจากใส่ความเชื่อบวกบวกกับการเป็นการลงมือทำและตลอดจนถึงในเรื่องของ เห็นโอกาส กับจริต และผมพูดอะไรต่อหรือเปล่า พูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่คนส่วนใหญ่ใช้นั่นก็คือ Smart Goal ซึ่งเป็นการตั้งเป้าหมายชี้วัดค่าเฉพาะเจาะจงมีกำหนดเอกกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน มีคุณค่าที่สอดคล้องกับเป้าหมายจริตต้องใช่ ซึ่งนั่นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ไม่ว่าจะเป็นโค้ชในองค์กร เป็นโค้ชชีวิตไลฟ์โค้ชหรือว่าเป็นเอ่อเป็นโค้ชการเงินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ใช้หมด แม้เฉพาะคนที่ไม่ได้เป็นโค้ชแต่ว่าอยากใช้ทักษะการโค้ชไปพัฒนาองค์กรพัฒนาสังคมเนี่ย จะใช้เครื่องมือนี้ส่วนใหญ่มาก ไม่จำเป็นต้องเป็นโค้ชหรอก วิทยากรก็ใช้ เทรนเนอร์ก็ใช้ ผู้นำองค์กรก็ใช้ แม้แต่บอสยังใช้เลย เอาจริงๆนะ วันสุดท้ายเกิดอะไรขึ้น ผมอ่อนให้คนอื่นๆที่จับแมทช์กันก่อนหน้านี้ ตลอดระยะเวลาของคอร์สเนี่ยคือมีการจับคู่กันจับคู่กันสอบสอบเสร็จปุ๊บแล้วให้ประเมินให้ feedback ไปแล้วก็เอามาพัฒนาต่อเอามาพัฒนาต่อเสร็จทำอย่างไรต่อถึงวันสุดท้ายสอบจริงแล้วพอสอบจริงเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทันทีทันใดที่บอกว่าสู่วันสุดท้ายนะไอ้คู่แรกก็มาสอบเสร็จอ่ะแล้วก็กังวลนั่งกังวลนั่งฟังด้วยแล้วในลึกๆอ่ะลึกๆแล้วอ่ะยังมีความกังวลว่าฉันยังทำได้จะทำได้ไหม ฉันจะทำได้หรือเปล่า และฉันก็ไม่มั่นใจว่า สอบผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์ อ่านคำถามสอบศึกษารายละเอียดคำถามมาดิบดี ถ้าไปเปรียบเทียบกับเหมือนตอนเป็นไอดอลอะ ตอนซ้อมก็ซ้อมดีๆแต่ว่าตอนโชว์จริงๆตกม้าตาย แล้วมันต่างอะไรกับตอนที่เป็นไอดอลน่ะใช่ไหมถูกไม่ถูกโอ้โหถ้าเป็นผมอะคงต้องมีความเสี่ยงอะ คือผมมองว่ามีความเสี่ยงหมดอะเสี่ยงอะไรเสี่ยงจะไม่ผ่านไงแต่ถ้าเกิดว่าลองดูนัยยะที่มันลึกซึ้งนะ ต่อให้ยากให้ตายแค่ไหนอะยังไงก็ผ่านเว้ย อยู่ที่ว่า mindset ความเชื่อบวกกับการเป็นบวกกับการลงลงมือทำซึ่งผมเคยพูดในตอนแรกไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ผ่านไปคู่ที่สองเอาโหยิ่งแล้วใหญ่ พอไปคู่ที่สองพักเบรกและกินข้าวกินข้าวเสร็จปุ๊บไปคู่ที่สามระหว่างนั้นเรากำลังรอคู่สุดท้ายนะ มีโทรศัพท์เข้ามาเสียงครอบครัวโทรมา วินาทีนั้นแบบ สลดอะสตันไปห้าวิติดกันเชื่อไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น มีครอบครัวร้องขอมาให้กลับบ้าน ไม่รู้มีเหตุสำคัญอะไรกันนักกันหนา และเรากำลังตั้งใจเรียนโค้ช ในวันสุดท้ายของคอร์สเบื้องต้นแห่งนี้ คือมันแปลกตั้งแต่ตอนที่วันที่โปรโมทสัมมนาการเขียนของคนคนหนึ่งไปแล้วที่โรงแรมเอเชียและหลังจากนั้นก็มาแปลกตรงที่อยู่ในช่วงกลางๆระหว่างอยู่ในสัมมนา เอ็ม เอ็ม ไอ The Millionaire Mind Inventive ไปแล้วมันรู้สึกแปลกตั้งแต่ตอนนั้นคือพลังงานเนี่ย คือการสร้างพลังใจอ่ะมันจะมีนัยยะสำคัญคือมันจะมีสโตกเข้ามาใช้คำนี้ดีกว่ามันจะมีการพระอาทิตย์คือมีพลังงานแบบว่า เอาง่ายๆตัวตนภายในมันจะมีพลังงานอยู่สองพลังงานคือพระอาทิตย์กับดวงจันทร์พระอาทิตย์กำลังสู้กับดวงจันทร์อยู่และ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าตัวสโตกหรือมีดาวหางกำลังเฉียงขวางอยู่เฉียงปุ๊ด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 อย่างนี้ มันก็เหมือนกับว่ามีเคลื่อนรบกวนพลังงานดวงอาทิตย์ยั่วให้ดวงอาทิตย์มันโตขึ้นไงแล้วดวงจันทร์มันจะบอกว่าเฮ้ยเกรงเกรงอ่ะมันจะ ถ้าเป็นคนพลังงานสูงๆอย่างผมนะแล้วไปเข้าหาคนอื่นไปดีลงานกับคนอื่นโดยที่แบบไม่รู้วิธีการเนี่ย เป็นคุณคุณกลัวไหมกลัว ต่างจากเมื่อก่อน ตอนเข้าสัมมนาแรกๆนะ ไปฟังวิธีคิดคนสำเร็จอะ เล่นเป็นหนูหนูที่จักเลยอะ มาแบบขี้เกรงใจ พอมี นักธุรกิจแบบมีพลังงานสูงๆเข้าหาเราอะเราเดินหนีเลยนะจริงๆผมคือคนคนนั้นน่ะไม่ได้พลังงานสูงเหมือนผมตอนนี้เลยนะ แล้วนัยยะสำคัญที่เขาโทรหาเนี่ย คือ ที่บ้านถ้าก็ก็มีเรื่องจำเป็นก็จำเป็นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า คอร์สมันก็สำคัญนะ เฮ้ยถ้ามันไม่ complete เนี่ยภาพออกมาจะเป็นไง มันจะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งระหว่างเออ มันจะมีส่วนส่วนหนึ่งนะระหว่าง จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก มันเป็นพื้นฐานของตัวตนภายในซึ่ง มันเกิดจากความคิดบวกกับความรู้สึกบวกกับการลงมือทำ นั่นคือสิ่งที่ผมให้ในตอนนี้ เหมือนเป็นการ control พลังงานเปรียบเสมือนพระอาทิตย์กับดวงจันทร์ และถ้ามี มีดาวหางนะ พระอาทิตย์จะยังคงรักษาพลังงานแบบนี้หรือไม่ ถ้าเป็นอุกกาบาตนี่ยิ่งแล้วใหญ่เข้าไปใหญ่เลย วันนั้นไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กูอยู่ในคอร์สนี้ กูต้องเต็มที่กับตรงนี้ และอยากให้ทำทำให้เกิด complete ด้วยเออ และเรื่องอะไรอ่ะที่บอกว่ามาเขวตรงนั้นถ้าไปเขว กับ กับบ้านรีบไป หา คนในครอบครัวที่โทรมาเนี่ย ภาพมันจะเป็นยังไง ถ้าอยู่ตรงนี้ภาพมันจะเป็นยังไง เสียงในหัวเริ่มมาแล้ว มันจะเริ่มมาแบบนี้ ถ้าเกิดว่า เลือกไปทางครอบครัว คงไม่มีวันที่จะแบบไปเกิดประสบการณ์การโค้ชเยอะแยะจนถึงตอนนี้จนครบสี่ปีที่อยู่ในวงการนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยวไปโฟกัสตรงนั้นและทำให้ complete ก่อน ก็ไม่ต้องรีบอะเรื่องครอบครัวไว้ที่หลังก็ได้อะ จริงอยู่ว่าคนส่วนใหญ่บอกว่าครอบครัวต้องมาก่อน แต่สำหรับผมบอกได้เลยว่า มันเป็นไปได้ทุกรูปแบบมันไม่ไม่ได้ fix ว่า อันไหนมาก่อนมาหลัง มันมาอะไรก็ได้เว้ย คือแทนที่จะครอบครัวมาก่อนเผลอๆมีงานเข้ามันก็มีการพลิกแพลงกันได้อะ โบราณว่าไว้สิ่งที่ได้มันอาจจะไม่ได้แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันจะได้เว้ย นั่นคือเป็นคำพูดของคนคนหนึ่งที่ ที่บัญญัติไว้เมื่อร้อยปีที่แล้วร้อยปีที่แล้วเนี่ย เป็นยังไงกูกูก็ไม่นึกเหมือนกันอะแล้วก็ไม่รู้จะถึงอดีตชาติด้วยอะ สิ่งที่สำคัญคือ พอเคลียร์ตนเองชัดจนจบนะ ไปคอร์สนั้นก่อนและเข้าสู่คู่สุดท้ายปรากฏว่า มันไม่ใช่ว่าสอบไม่ผ่านนะแต่ทำไม่ได้ <laughs> คือวินาทีนั้นเศร้าอ่ะ คืออยากช่วยเหลือคนจริงๆและอยากทำเพื่อคนอื่นจริงๆผมมีเหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะลงสัมมนานี้ในตอนที่สามคือมันมีเหตุการณ์หนึ่งพ่อแม่ไม่มารับปริญญา ผมรอตั้งแต่เช้ามืดตีห้าแล้วเรียกช่างแต่งหน้าไป ผมจ้างตากล้องไป ห้าพัน จ้างช่างแต่งหน้าไป หนึ่งพันสองร้อย ค่าเดินทางอีก สามพัน ถ้านับรวมแล้วก็เกือบหมื่นวันนั้นขอบัญชีของผมที่เก็บกักไว้จากตู้เซฟของคุณอาคุณอาแกให้ไปเลยแกไม่ดุไม่ด่าแทนที่จะมาสลัดสำคัญและให้ความหมายว่าคุณอาจะต้องดุกูแน่ๆแต่ปรากฏว่าคุณอาให้เว้ย มันตลกแค่ไหนอ่ะมันคือการโน้มน้าวพูดถึงการโน้มน้าวเดี๋ยวมาพูดกันใน ในตอนที่เจ็ดของ Podcast Seminar ไม่เจ็ดก็แปดแหละใช่มาต่อเรื่องตรงที่ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เต็มที่ในการซ้อมรับปริญญาบัตรแหละจนถึงวันจริงนี่ ผมภาวนานะภาวนาจริงๆให้พ่อแม่ได้มา และจะได้คอมพลีทจริงๆใช่ ผมอยากบอกกับความรู้สึกกับพ่อแม่มานานแล้ว แต่กับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พ่อแม่ไม่มา แล้ววินาทีนั้นเสียใจ ผมเสียใจมาก จะมีแค่ญาติข้างบ้านที่มาแสดงความยินดีวันซ้อมใหญ่มีกลุ่มอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรแฟนดอมถ้าเป็นภาษาศัพท์ที่อยู่ในวงการไอดอลเขาเรียกอะไรอะไรนะกลุ่มเพจกลุ่มแอดมินแล้วก็มีอะไรอ่ะแฟนดอมใช่มีแฟนดอม แฟนดอมบ้านโจจินเฮ เอฟ ซี มาแค่สามคน แล้ว ญาติข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านมาวันจริงพ่อแม่ไม่มา วันนั้นโหดร้ายนะโหดร้ายมาก เสียใจ ผมเสียใจ เสียใจจนวันต่อไปเนี่ยแทบจะไม่ทำอะไรต่อเลย คือลึกๆแหละ คาดหวังใช่เราคาดหวัง คือร่างกายมันจะรู้เองด้วยระบบจิตใต้สำนึกว่าใช่เราคาดหวังแต่ทำไมไม่ขอบคุณตัวเองว่าใช่มันเกิดแบบนั้นใช่เราเห็นสิ่งนั้น มันจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้จักขอบคุณตัวเองในสิ่งที่ปรากฏขึ้นเออมันไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นเออมันเกิดภาพลักษณะนี้ตามนี้ขอบคุณครับใช่มันเกิดสิ่งนั้นขอบคุณตัวเองที่ภูมิใจที่จบปริญญาตรีแล้วแต่ตอนนั้นน่ะผมไม่ได้พูดไง ด้วยความโง่ของผมเอง ด้วยความโง่เขลาของผมที่แบบว่าเก่งเกินตัว แล้วก็ฉลาดเกินตัวด้วย ผมจบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีอยู่ตรงข้ามพระสมเด็จแหละสาขานิเทศศาสตร์ใช่อยู่ตรงข้ามพระสมเด็จนี่เอง คะแนน ที่จบ อย่างที่ผมพูดในตอนแรกคือมาอยู่เส้นได้ระหว่างเกียรตินิยมกับเกียรตินิยม สองจุดเก้าเก้า วินาทีนั้นคือ มันก็ไม่ได้ดีที่สุดมันก็ไม่ได้แย่ที่สุดแต่มันเป็นความภาคภูมิใจในตัวเองขอบคุณว่าใช่นี่คือความพยายามด้วยตัวเราเอง ใช่มันคือตัวเรา yes this is it นั่นคือสิ่งที่อยากให้กับพวกเราทุกคนคือเราต้องสร้างความมั่นใจก่อน ก่อนที่จะ ดำเนินการงานที่อยู่กับบ้านในช่วง New Normal เหมือนอย่างภาพนี้ผมขอขึ้นสไลด์แป๊บ ที่สำคัญที่สุดเลยคือตอนที่พ่อแม่ไม่มารับปริญญานะวันต่อไปคือกูไม่อยากทำอะไรต่อแล้ว กูสมัครงานไปหลายที่แล้ว กูไม่อยากทำแล้วพอแล้วกูเหนื่อยแล้ว แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ กูท้อกูท้อมากท้อหนักจน จนไม่อยากทำเฮียอะไรแล้วตอนเนี้ย กินจนอ้วนฉุสมัครงานไปก็ไม่รับสุดท้ายคือกลับมาช่วยกิจการทางครอบครัวเหมือนเดิม ไม่ต่างจากพนักงานประจำทั่วไป ถามว่า ผลท้ายที่สุดแล้ว มันจะมีทางไหนที่ไปต่อในชีวิตได้ ในบนโลกความเป็นจริงที่โหดร้ายแห่งนี้ผมมีเครื่องมือจะมอบให้กับพวกเราทุกคนในสถานการณ์ที่พวกเราทุกคนกำลังเผชิญกับ New Normal ที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อในตอนสี่วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสำหรับในเรื่องของ การถ่ายทอดแบ่งปันความรู้บางส่วนบวกกับประสบการณ์ของผมที่เกิดขึ้นโดยคุณ Jo Piya ในศาลาความสุข Podcast Seminar โดยคุณ Jo Piya ที่เกิดขึ้นมามอบให้กับพวกเราผ่านทาง YouTube Channel ปิยะ Channel สู่ร่วมความบันเทิงควบคู่กับการศึกษาวันนี้สมแก่เวลาแล้วขอบคุณมากเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปสำหรับในตอนนี้ไว้พบกันใหม่ในตอนสี่ถัดไปสำหรับในตอนนี้ขอกล่าวคำขอบคุณและกราบสวัสดีครับ